ค่ะสำหรับการเตรียมตัวเพื่อที่จะมาสอบนักเข้านักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงนะคะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการแล้วก็เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายด้วยเราต้องรู้ว่าจะใช้วิชาอะไรสอบบ้างแล้วก็
อ่านหนังสือพูดง่ายๆเลยก็คือมีการ
ติวทุกๆวิชาค่ะวิทย์คณิตอังกฤษภาษาไทย
อีกทั้งต้องเรียนกวดวิชาเพื่อให้เราสามารถรู้เนื้อหาครอบคลุม
คือช่วยช่วยตัวเองเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยค่ะแล้วผลสรุปที่ออกมาก็คือสามารถที่จะทำคะแนนสอบได้ดีค่ะในการสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ
ส่วน เรื่องการเตรียมร่างกายเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือเสร็จตอนเย็นๆเราก็อาจจะมาวิ่ง
ส่วนในการวิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นวิ่งหนึ่งกิโลเมตรใช้เวลาเจ็ดนาทีอันนี้เราก็ต้องมีการเตรียมตัวเหมือนกันเพราะถ้าเกิด เราไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยร่างกายเราก็จะไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าเวลาวิ่งตอนสอบจริงๆเนี่ยแดดมันจะร้อนมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไปฝึกเวลาจริงๆเลยก็คือเวลาช่วงบ่ายๆ
ร่างกายของผู้หญิงอ่ะต้องมีการเตรียมตัวพอสมควรเลยแต่ถ้าเราเราวิ่งทุกวันเนี่ยร่างกายเราก็จะพร้อมจนถึงวันสอบพอดีก็จะสามารถผ่านไปได้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทก็ต้องไปทวนการว่ายน้ำเหมือนกันเพราะว่าเวลาว่ายเนี่ยมันก็จะห้าสิบเมตรโดยใช้เวลาสามนาทีใช่ไหมคะก็คือถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวก่อนเลยเนี่ยมันจะรู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยแบบบางทีถ้าประมาทเนี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะว่ายตามเวลาได้อะค่ะ
ในโรงเรียนเราก็จะอยู่กันด้วยระบบพี่พี่น้องนะคะการเรียนก็อย่างแรกคือเราต้องเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็ความรู้ทางด้านวิชาการควบคู่ไปด้วย
คือคิดในหัวตลอดว่าเป็นการไปนั่งเรียนใส่กระโปรงนั่งเรียนแบบเหมือนนักศึกษาทั่วไปในมหาลัย ค่ะแล้วพอไปเจอกับความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกัน
คือถ้าเปรียบเทียบกับนักศึกษาทั่วไปนะคะเราจะได้ใช้ชีวิตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือเราต้องมีระเบียบวินัยตั้งแต่การตื่นนอนจนถึงการเข้านอนคือทุกๆอย่างจะต้องอยู่ในระเบียบวินัยค่ะ
ก็ตอนแรกเราเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนสิ่งแปลกใหม่ที่ที่เราได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนเหมือนเราจบมาจาก มัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราก็จะไม่เจอชีวิตแบบที่เราต้องมาอยู่กับเพื่อน ซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารมาก่อนแล้วขึ้นมาเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจด้วยกันแล้วก็จะมาเรียนอยู่
แต่ว่าด้วยความที่แบบ พี่ๆที่อยู่ในโรงเรียนซึ่งเขาเป็นผู้ช่วยผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค่อยๆสอนกระบวนการเรียนรู้ความคิดเกี่ยวกับชีวิตในโรงเรียนนายร้อยตำรวจเกี่ยวกับการเป็นตำรวจมืออาชีพอะไรเงี้ยให้เราจากผู้หญิงที่ไม่รู้จัก วงการนักเรียนร้อยตำรวจมาเลยเนี่ยก็เริ่มที่จะซึมซับ ทั้ง ด้านวิธีคิดว่าเราจะต้องอยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไงให้แบบเข้มแข็งอยู่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นคือทำให้เราได้เพื่อนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเช่นการยิงปืนการฝึกการเข้าป่าการใช้ชีวิตการกระโดดร่ม สัมผัสปัญหาชุมชนต่างๆ
แต่ว่าในสภาพสังคมปัจจุบันค่ะเป็นสังคมที่มีการแข่งขันสูงเราจะเห็นได้ว่าจะมีปัญหาอาชญากรรมแล้วก็ปัญหาต่างๆทำให้เราทำให้โรงเรียนเนี่ยต้องสอนให้เรารู้จัก ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือตั้งแต่ความอดทนจนถึงกระบวนการแก้ปัญหาค่ะจะทำให้เราช่วยช่วยประชาชนแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้ค่ะ
สำหรับการเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจนะคะมีข้อดีมากมายจริงๆถ้าจบออกมาเป็นนายตำรวจแล้วเนี่ยข้อดีข้อแรกคือเรามีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็เราสามารถที่จะดูแลคนรอบข้างของเราให้สามารถอยู่ได้อย่างสบายได้แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็อยู่อยู่ได้อย่างสบายได้
อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่ทุกคนให้ความเคารพแล้วก็ให้ความนับหน้าถือตามีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคม แต่ว่าเราก็ต้อง ใช้อำนาจในทางที่ถูกต้อง
ซึ่งได้ช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะคะก็รู้สึกภูมิใจค่ะแล้วก็มีความสุข จริงๆค่ะที่ที่ได้ช่วยคนที่เขาแบบทุกข์ยากมาจากข้างนอกค่ะให้กลับไปแล้วก็มีรอยยิ้มค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่อยากเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงนะคะพี่ๆทั้งสามคนก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะคะแล้วก็ให้น้องๆเตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านร่างกายนะคะให้พร้อมเพื่อที่จะได้เข้าเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงแล้วก็เราจะได้เข้ามาร่วมในสายวิชาชีพเดียวกันนะคะน้องๆแล้วเจอกันค่ะ